ร้องไงอ่ะ โอ้ใจเอ่ยทำไม หัวใจไม่หลับจำดึงดันจะรักเธออยู่ ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่แต่ยังจะรักใจ ปล่อยเขาทำร้าย ปล่อยเขาทำร้ายย้ำย้ำซ้ำซ้ำซ้ำเดิมอยู่ พี่คชาจะไว้ผมยาวแบบคอนไหมน่าจะครับข้างหลังใช่ไหม ใส่แว่นไหมคะพี่คชาทำไมถึงพูดอวยพรปีใหม่เป็นแค่ภาษาญี่ปุ่นครับคุณพูดภาษาเกาหลีด้วยนะฮะ next time นะครับ so sorry ว่าตอนนั้นอยู่เค้กอยู่ข้างๆพอดีครับ ก็เลย ให้เค้กช่วย เย้ๆเกือบเป่ากระหม่อมให้ยื่นมา ทวงคอนสิบปีรอก่อนนะครับ ร้องให้จบเพลงทีค่ะไม่จบหรอก <laughs> อยากฟังเพลงดวงใจที่ศิลปิน ที่ดังที่สุดในโลกเอามาประกอบครับ ผมรู้จักผมจำได้แทนไทย มือกีตาร์วงแอมเพอร์แซนผมจำได้เลยเล่นกีตาร์เก่งมาก ยิ้มให้คนทั้งโลก ร้องไห้กับตัวเอง ข้างนอกดูเหมือนเก่งโปรดเห็นข้างใน หนึ่งใจที่เจ็บ ต้องเก็บอาการใครจะรู้บ้างไหม เฮ้ย เล่นผิดครับมองผิดไหม นั่นไงวะ เห็นหัวใจกันบ้าง แม้ไม่อยากจะมอง อยากจะร้องต้องทนให้ไหว ยิ้มให้เธอก่อน ปล่อยฉันให้ร้อง ในใจ โอ้ยโย ทีมรอ มิส วันก่อนบอกว่าจะวาดภาพถ้าถามมือลั่นไหมใช่ไหมมือไม่ได้ลั่นนะครับแต่ผมลืมครับ วันก่อนเห็นเล่น คิว แอนด์ เอ แล้วหายไปเลยใช่ครับผมเองครับ <laughs> เดี๋ยวผมกลับมาเล่นใหม่ครับ เธอเปรียบดังเสมือนดวงใจ ตามติดเรื่องแนบชิดอิงแอบชิด ข้างกาย หวังว่าเธอจะไม่ไปไหน เอาเป็นว่าไปฟังกันด้วยนะครับมีแอมเพอร์แซนครับคนจังกับแทนไทยตอนนี้มี จากเพลงที่เขาลอง cover เฉยๆตอนนี้เป็นเพลงประกอบแบบภาพยนตร์แล้วเว้ยถ้าจำไม่ผิดนะ ชื่อเพลงว่าดวงใจครับ วันนี้ดูอารมณ์ดีดีดียิ้มหวานๆได้มาไลฟ์เจอแฟนๆครับอันนี้พูดจริงไม่เอาภาพแบบไม่เอาแบบ ไม่เอาภาพไม่เอาเหี้ยอะไรเลยอะแบบเจอแฟนๆแล้วแบบโอเค เนี่ยตาบวมมากใช่ครับ ได้พักผ่อนบ้างไหมเห็นตาบวมเพราะพักผ่อนเนี่ยแหละครับเพราะนอนเนี่ยแหละครับนอนเยอะครับ เพลงปลายนิ้วเดี๋ยวรอเร็วๆนี้ครับทางช่องพ่อบ้านครับเดี๋ยวจะลงครับทำ cover ผมทำ cover กับหนึ่งพันวัตต์ไว้ครับ เพิ่งมาตามตอนเจองานแฟนโทเปียขอบคุณมากนะ Jazz Songs Jazz Songs เหรอ เพลงอะไรดีอะ Jazz Songs Jazz Songs น่าจะต้องรอเกิน Hi from Japan Hello พี่ชายร้องเพลงของนนทนนท์ เพิ่งมาตามตอนเจอที่งานแฟนไซน์ใช่เหรอ ชื่อคุ้นๆ เดี๋ยวเพลงนนทนนท์กันเลยครับ ขอ ให้เธอรับฟังได้ไหม หากปล่อยทิ้งไว้นานไป มันคงไม่ดีวันนี้ เธอ อย่าห้ามฉันเลยได้ไหม ปล่อยให้ฉันนั้นเป็นไป หยุดรักเธอ ไม่ได้แล้วเข้าใจทุกอย่างที่เธอบอกนะเข้าใจทุกสิ่งที่เธอกำลังจะอธิบาย เข้าใจ เสมอแต่จะให้ฉันให้ฉันทำอย่างไร ฉันรักเธอแล้วทั้งใจ จะไม่ให้รักไม่ให้รักได้อย่างไร ฉันฝืนตัวเองไม่เป็น ไม่ได้อยากจะกวนใจ อยากถามเธอสักคำหน่อย หากว่าเธอรักใครสักคนเธอฝืนใจได้หรือเปล่า ไม่จบเพลงหรอกนะขอมาเยอะมาก พี่คชาแพน stream ยัง อดใจรออีกนิดเดียวครับผม กำลังคุยกับทางหลังบ้านอยู่ครับน่าจะได้ข้อสรุปแล้วแหละพอดีช่วงนี้มันวุ่นวายนิดหน่อยครับก็เลยแบบยังสรุปไม่ได้ เมื่อกี้มีคนขอเพลงนี้เข้ามาผมขอเล่นเพลงที่ผมแบบเออพอจะเล่นได้หรือแบบ ชอบอยู่แล้วก่อนละกันนะครับ มีคนขอจากคนรักเก่าเข้ามาอยากร้องอยู่แล้วแหละอยากร้องพอดีไม่ได้ร้องนาน Can you sing English English songs? Yeah, okay. Next songs. เล่นไงวะ ทำ ไม่ชอบไปไหนคนเดียว เธอไม่ชอบเจอความวุ่นวาย ถ้าหากเธอโมโหเมื่อไร ให้เงียบไว้ เดี๋ยวหายเอง เธอชอบกุหลาบสีชมพู เธอชอบไปทะเล ทุกปี ที่อยากให้เธอนอนหลับฝันดีก็นอนบอกเธอว่ารัก เขียนทุกๆอย่างที่ตัวฉันรู้ดี เพราะฉันเห็นมานาน เขียนเป็นข้อความฝากไว้ให้เธอ ช่วยส่งให้เขาหน่อยบอกว่าจากคนรักเก่า ให้คนรักใหม่ เพียงต้องการให้เขาเข้าใจว่าเธอชอบอะไร บอกว่าจากคนรักเก่า ด้วยความหวังดี เพียงให้ไปด้วยกันได้ดีไม่เสียใจ ฝากให้เขา ฝากให้คนรักใหม่ เธอวุ่นวายจะมากไปก็โทษที ฝากบอกเขา ให้ดูแลเธอให้ดี อย่าเหมือนฉันที่มันรู้ดี แต่ละเลย โอ้ย พี่กระชา work from home หรือเปล่า ไม่มีไม่มี work มี home ครับแต่ไม่มีไม่มีงานให้ work Monster Hunter พี่กระชาดูยังยังไม่ได้ดูเลยครับ How many language can you speak? Thai and English. ขอเพลงเศร้าๆปวดร้าว เพลงอะไรอ่ะ เพลงอะไรดี พี่ชายได้สกสยังคะ ตอนนี้มี ตอนนี้ดูอนิเมะเรื่องอะไรบ้าง ไม่ได้ดูเลยครับ ที่ดูค้างไว้มันมันมันยังไม่มีซีซั่นใหม่ ไป เล่นไงเธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนีฉันไป ให้ไกล อย่ากอดฉันไว้เลย อย่าอยู่กับฉันเลย คนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้อย่างฉันไม่ ควรได้รับความรักจากใคร ขอไปฝึกมาก่อนได้ไหมครับร้องไม่ได้ Best Part ขอไปฝึกมาก่อนครับ Best Part ยังร้องไม่ได้เหมือนกัน เนี่ย เอ อืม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  คิดถึงเมื่อตอน ที่ฉันตื่นนอนและหันไปพบเธอทุกวัน อ้อมกอดที่เคยมีกันฉันคิดถึงวันนั้น คิดถึงเมื่อตอนที่ผ่าน คิดถึงเมื่อตอน คิดถึงเมื่อตอนที่ผ่านที่เดิมที่เธอกับฉันยังรักกันภาพเก่าย้อนคืนวันวาน ฉันคิดถึงเธอ ต่อให้คิดถึงเธอมากสักแค่ไหนโอ้ยเสียงหาย ต่อให้คิดถึงเธอมากสักแค่ไหนอยากกอดเธอแค่ไหน ไม่มีทางเหมือนเก่าแล้วใช่ไหมต้องลืมเธอใช่ไหม ลืมเธอมันยากเหลือเกินคงได้แค่ฝันว่าเธอยังอยู่ข้างฉัน คงได้แค่ฝันว่าเธอยังอยู่ข้างฉันคงทำได้แค่นั้นเพราะความจริงฉันเป็นได้แค่นั้นเป็นภาพในวันวาน ภาพเก่าที่สักวันเธอคงลืม เสียงหายเฉยว่ะ Do you know any Japanese songs? Humming please. Uh, I know uh, X Japan, right? I'm gonna cry. You don't have to cry. Life is beautiful. เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ Gonna cry because of your voice. You don't have to cry. วันนี้ เอฟ เอ็ม วัน เปิดแค่ของเล่นแบบด้วยขอบคุณนะครับ อยากให้พี่มีงานอยากเจอช่วงนี้ทุกคนนะ ไม่น่าจะมีใครมีเลยครับ เจอกันในไลฟ์ไปก่อนนะ เล่นไงอ่ะ วันนี้ผมไปแล้วดีกว่าครับทุกคน See you again next time ผมคิดว่าช่วงนี้น่าจะมีโอกาสได้มาไลฟ์อยู่เรื่อยๆนะ จะมารับออเดอร์เทครัวเองอีกไหมน่าน่าจะมีโอกาสครับ วันนี้โม่ร้องไห้ใส่ยามแบมบินี่ ยามเขาไม่ให้เข้าอ๋อ ไว้รอบหน้านะครับเดี๋ยวไว้มาใหม่นะครับ หวังว่าทุกคนจะหลับฝันดีนะครับวันนี้ Hope you have a good dream for tonight. Bye bye ฝันดีครับทุกคน เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม Goodbye, see you next time.